สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ ในคลิปนี้นะเราก็จะมาดูในเรื่องของอุบัติเหตุจากสารเคมี แน่นอนว่าเราเรียนเคมีเนี่ยเรามีการทำปฏิบัติการเคมีใช่ไหมมีการทำแลบดังนั้นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็คืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็วิธีการปฐมพยาบาลนั่นเอง บทนี้นะเหมือนแบบเหมือนเราเรียนเป็นพยาบาลเบื้องต้นอะเหมือนเราเรียน เอ่อ การปฐมพยาบาลลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็นเฉพาะการปฐมพยาบาลที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีแล้วก็เป็นอันตรายที่เราอาจจะพบเจอได้จริงๆนะคะสำหรับการเรียนวิชานี้นะคะโอเคเริ่มต้นนะคะในกรณีที่เราเนี่ยเอ่อโดนสารเคมีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามอันดับแรกเลยถ้าร่างกายของเราสัมผัสเคมีสัมผัสสารเคมีโดยตรงนะคะถ้าสมมุติว่าหกเลอะเสื้อเสื้อกาวอ่ะเราบอกแล้วว่าใส่เสื้อกาวใช่ไหมใส่เสื้อคลุมเนี่ยถามว่าบางคนบอกว่าใส่ไปเพื่อเท่ๆหรอจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อกาวสังเกตได้ว่ามันจะเป็นแขนยาวใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าหกหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะถอดเสื้อทิ้งไปก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีเนี่ยโดนตรงนั้นหรือบางคนบอกว่าอ้าวเสื้อกาวแบบเสื้อกาวหนูแขนสั้นก็หมายถึงเวลาเราโดนเสื้อผ้านะคะเพราะว่าหลักการปฐมพยาบาลเนี่ยจะต้องถอดเสื้อผ้าบริเวณที่เปื้อนสารเคมีออก ถ้าสมมติว่ามันหกเลอะตัวเราหกโดนตัวเราอย่างเงี้ย เราใส่เสื้อคลุมอยู่เราใส่เสื้อแลบอยู่เราก็แค่ถอดเสื้อแลบออกนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันโดนเสื้อเราในขณะที่เราใส่ชุดนักเรียนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะปฐมพยาบาลไม่สะดวกนะคะ ให้ถอดเสื้อผ้าที่เปื้อนสารเคมีออกแล้วก็พยายามซับสารเคมีที่โดนตัวเราเนี่ยออกจากร่างกายให้ได้มากที่สุด ทีนี้มาดูการปฐมพยาบาลในแต่ละรูปแบบแบบแรกก็คือกรณีที่เป็นสารเคมีที่ละลายน้ำได้ ถ้าละลายน้ำได้เนี่ย เช่นกรดหรือเบสธรรมดานะคะ ให้ล้าง ล้างบริเวณนั้นเนี่ย บริเวณที่สัมผัสสารเคมีเนี่ยด้วยน้ำนะคะ เปิดน้ำให้ไหลผ่านปริมาณมาก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรดหรือเป็นเบสก็ตามให้เอาน้ำล้างไปก่อน เปิดน้ำไหลผ่านไหลผ่านให้ได้เยอะที่สุด ให้สารตรงนั้นมันเจือจางให้ได้มากที่สุด นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่สารที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ถ้าสารที่ไม่ละลายน้ำเนี่ย ให้ล้างบริเวณที่สัมผัสสารเคมีด้วยน้ำสบู่ เพราะอะไร เพราะในน้ำสบู่เนี่ย เขาจะมีสิ่งที่สามารถล้างตัวที่ไม่ละลายน้ำออกได้ ล้างสารที่ไม่ละลายน้ำออกได้ สังเกตว่าเราฟอกสบู่เนี่ย เราอาบน้ำเนี่ย เราฟอกล้างไอ้ตัวไขมันสิ่งสกปรกที่แค่อาบน้ำเปล่า อาบน้ำสะอาด ไม่สามารถกำจัดได้ แต่น้ำสบู่ทำได้ นะคะในกรณีที่เราเนี่ยรู้ว่าสารเคมีที่เราสัมผัสหรือว่าหกเหลือตัวเราเนี่ย คืออะไรให้เราไปดูเลยดูในเอกสารความปลอดภัยของสารเคมีว่าสารเคมีนี้ถ้าสมมุติโดนตัวนะคะสัมผัสผิวหนังต้องปฐมพยาบาลยังไงบ้างในใบนั้นจะมีบอก นะคะ แต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช้สำหรับสารเคมีเล็กๆน้อยๆไม่อันตรายหรือสารเคมีเจือจางแต่ถ้ากรณีที่ร่างกายสัมผัสสารเคมีมากปริมาณมากคือหกเยอะๆหรือมีความเข้มข้นสูงนะคะปฐมพยาบาลเสร็จปุ๊บนำส่งแพทย์ทันทีนะคะเพื่อที่จะได้ดูแลรักษาให้ปลอดภัยต่อไปทีนี้ในกรณีที่มีสารเคมีเข้าตานะคะเราทำยังไงได้บ้างเรารู้อยู่แล้วว่าถ้ามีสารเคมีเข้าตาเราจะต้องล้างตาถูกต้องไหมแต่ในการล้างตาก็มีเทคนิคนะคะคือเราต้องตะแคงข้างแล้วก็ให้ตาฝั่งที่มีสารเคมีกระเด็นเข้าไปเนี่ยอยู่ด้านล่างนะคะเปิดน้ำให้ไหลผ่าน แล้วถ้าใครเคยเข้าไปในห้องแลบเนี่ยจะรู้ว่าก๊อกแบบเนี้ยก๊อกในห้องแลบเนี่ยมันเล็กใช่ไหมคะน้ำที่เปิดมาเนี่ยมันก็จะแรงมากๆดังนั้นเราก็จะต้องเปิดน้ำให้ไหลผ่านดั้งจมูกนะแล้วก็เออให้น้ำเนี่ยไหลผ่านดั้งผ่านจมูกเนี่ยแล้วก็ ไปล้างตาอีกฝั่งหนึ่งโดยระวังอย่าให้เผลอไปโดนตาอีกข้างหนึ่งที่ไม่โดนอะไรด้วยนะคะล้างอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบนาทีหรือว่าจนกว่าจะแน่ใจว่าสารเคมีออกหมดแล้วนะคะแล้วก็นำส่งแพทย์ทันทีนะคะกรณีนี้คือการปฐมพยาบาลเมื่อสารเคมีเข้าตา ต่อไปค่ะในกรณีที่เผลอสูดดมแก๊สพิษเข้าไปถ้ามีแก๊สพิษเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่เด็กๆต้องทำคือต้องออกมาจากบริเวณนั้นทันทีไปในที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวกหรือว่าออกนอกห้องนั่นแหละ นะคะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนที่สูดดมแก๊สพิษจนหมดสติหรือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่ในนั้นเราจะต้องรีบย้ายเขาออกจากบริเวณนั้นทันทีแต่คนที่ไปช่วยก็ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวเองที่เหมาะสมมีหน้ากากป้องกันแก๊สพิษหรือมีผ้าปิดปากเพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยได้รับอันตรายจากการไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ต่อไปถ้าสมมุติว่ามีคนที่ประสบอุบัติเหตุจากการสูดดมแก๊สพิษเข้าไปเราจะต้องปลดเสื้อผ้าของเขาให้หายใจสะดวกขึ้นถ้าหมดสติให้จับนอนคว่ำแล้วก็ตะแคงข้างนะคะเพื่อไม่ให้โคนลิ้นเนี่ยไปไปขวางทางเดินหายใจนะถ้านอนหงายเนี่ยโคนลิ้นอาจจะไปขวางทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้หายใจไม่สะดวกหรือหยุดหายใจได้ นะคะสังเกตการเต้นของหัวใจและการหายใจด้วยถ้าหัวใจหยุดเต้นให้ทำการ ซี พี อาร์ แต่ว่าก็ต้องฝึกมาแล้วนะต้องมีความรู้อยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ควรใช้วิธีเป่าปากนะคะแล้วก็ต้องนำส่งแพทย์ให้เร็วที่สุด นะคะต่อไปค่ะการปฐมพยาบาลเมื่อโดนความร้อน ในกรณีที่เราเผลอโดนความร้อนให้หาน้ำเย็นหรือว่าผ้าปิดแผลเนี่ยชุบน้ำหมาดๆมามามาปิดไว้มาเช็ดไว้นะคะจนหายปวดแสบปวดร้อนนะคะแล้วก็ทายาขี้ผึ้งสำหรับแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกแต่ถ้าแผลใหญ่จริงๆก็ให้พวกเราเนี่ย รีบพาคนป่วยนำส่งให้ถึงมือหมอให้เร็วที่สุด ส่วนกรณีสุดท้ายคือกรณีที่สารเคมีเข้าปาก ถ้ามีสารเคมีเข้าปากนะคะ ต้องไปดูคู่มือเอกสารความปลอดภัย ตรงนี้เด็กๆทุกคนต้องดูเป็นนะ เดี๋ยวในแบบฝึกหัดต่อไปเนี่ยจะมีให้ฝึกดูด้วยนะคะ แล้วก็ต้องนำส่งแพทย์ทุกกรณี เพราะบางกรณีสารเคมีเนี่ย บางตัวเนาะเขาอาจจะส่งผลอันตรายต่อร่างกายในใน ในแต่ละอย่างเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ต้องดูตามเอกสารความปลอดภัย แต่ต้องนำส่งแพทย์ทุกกรณีเพื่อให้เช็คร่างกายให้ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ในคลิปหน้านะครูจะเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง เกี่ยวกับวิธีปฐมพยาบาลนี่แหละ ใครมีหนังสือก็ลองทำมาล่วงหน้าได้เลยนะคะ เราจะได้ฝึกคิดมาก่อนก่อนที่จะมา ฟังครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแนะนำเพื่อนมาดูกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ